นี่นะครับพี่น้องเบิ่งหมึกนะครับ หมึกนะครับพี่น้อง เราก็ได้นำมา ลวกหรือต้มให้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับห่างไกลโควิดแน่นอนครับอาหารทะเลกินได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งครับวันนี้ เดี๋ยวสิไป ตำหรือยำแซ่บๆสู่พี่น้องกินสู่พี่น้องเบิ่งครับวันนี้ ยำปลาหมึกแซ่บมื้อนี้ครับพี่น้องน้ำปลาร้านัวๆไปครับพี่น้องนี่ผ่านการต้มสุกเป็นที่เรียบร้อย ไร้โควิดแน่นอนครับ ไปแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้อง ไปครับ มาพี่น้อง ปลาหมึก เฮาก็ได้ไปลวก ให้สุกผ่านความร้อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องบ่ต้องย้านครับพี่น้องโควิด ย้านแต่มันบ่มีให้กินครับพี่น้องอาหารทะเลนี่อย่าไปย้านว่าสิมีโควิดครับพี่น้องมานี่ ก็ได้ปรุงสุกแล้วก็มาเฮ็ดเป็น ตำ ตำหมึกนะครับพี่น้องตำแซ่บหมึกนะครับตำหมึกแซ่บๆครับสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้พี่น้องมาไป จวดๆนำกันครับพี่น้องมื้อนี้แจ๋วครับ